ฉบับที่3ของ ท่านวีระกรคำประกอบนะครับขอเชิญคุณวีระกรครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมวีระกรคำประกอบสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐท่านประธานที่เคารพครับ ต้องกราบเรียนท่านประธาน เราลองมอง ภาพของเมืองหลวงประเทศไทยนะครับ กลับไปแถวตำบลแม่เล่แม่เปิลชุมตะบงอะไรของนครสวรรค์เนี่ยครับหรือจะเป็นบ้านนอกในชนบทของท่านก็ตามท่านจะเห็นถึงความแตกต่าง อย่างมากครับ บางทีอาจจะเรียกว่าฟ้ากับเหว กรุงเทพเรากำลังจะเปิดรถไฟฟ้า10 กว่าสายใช้กันทั่วไปหมดครับ บ้านนอกนี่ยังเป็นถนนดินถนนลูกรังถนนฝุ่นอยู่เลยครับ มันแตกต่างกันมหาศาลท่านประธานครับ วันนี้เราพูดกันถึงแหล่งน้ำที่ผมยื่นมาเนี่ยเพราะว่าในเรื่องของถนนกรรมาธิการที่ดูแลเรื่องการถ่ายโอนถนนเนี่ย เรามีความเห็นตรงกันเลยครับท่านประธานว่าเป็นเพราะตั้งแต่เรามีพระราชบัญญัติกระจายอำนาจตั้งแต่ปี 2542 เนี่ย รัฐบาลไม่เคย ที่จะจัดงบประมาณให้เพียงพอต่อการภารกิจที่ถ่ายโอนไปเลยครับไม่ว่าภารกิจที่เกี่ยวกับถนนหนทาง ไม่ว่าภารกิจที่เกี่ยวกับแหล่งน้ำหรือเรื่องอื่นๆ ท่านประธานทราบไหมครับว่า ในเรื่องของถนนหนทางเนี่ย ปีหนึ่งเขาจัดถนนเขาจัดงบประมาณเฉพาะกิจในเรื่องของการซ่อมแซมถนนไปให้กับจังหวัดต่างๆเนี่ย ทั่วประเทศอปท.ทั่วประเทศเป็นเงิน 34,000 ล้านบาท แต่มีถนนที่ต้องดูแลประมาณ 597,570 กิโลเมตร หารไปแล้วมันไม่เพียงพอหรอกครับท่านประธานครับ ลองเล่นๆดู ในหลายๆอปท.หรือจะเป็นอบต.ที่อยู่ห่างไกล มักจะไม่ค่อยได้รับงบประมาณสนับสนุน บางตำบลไม่เคยได้รับเลย ถนนหนทางที่ นายกพยายามที่อยากจะปรับปรุงถนนสายนั้นสายนี้ครับ ขอทำเรื่องมาไม่ได้แล้วครับเพราะเหตุว่างบมันน้อย แล้วจัดงบน้อยมากครับ ในขณะที่ ถนนหนทาง เราได้รับงบน้อยเนี่ยในส่วนของแหล่งน้ำก็เช่นเดียวกันนะครับจะไม่ลงลึกในเรื่องถนนเพราะผมกำลังทางคณะกรรมาธิการถ่ายโอนถนนเนี่ย เรากำลังเสนอรายงานมาสู่สภาแล้วนะครับซึ่งจากรายงานของเราเนี่ยเราเนื่องจากพบว่า มันเกิดความลักหลั่น เกิด ระบบที่เรียกว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอา ใครที่อยู่ใกล้ชิดผู้ว่าใครอยู่ใกล้ชิดทางท้องถิ่นจังหวัดเนี่ยเนื่องจากงบตกมาอย่างนครสวรรค์ท่านประธานครับมีถนนดูแลเนี่ย เกือบหมื่นกิโลเมตรนะแต่ได้เงินไป130ล้านบาทในปี62นะ130ล้านบาทหารแล้วมัน ท้องถิ่นจังหวัดก็ไม่รู้จะแบ่งยังไงมันให้ไปน้อยเหลือเกินครับ ก็เลยพบว่า ถ้าท้องถิ่นจังหวัดรู้จักใครก็จะได้ไอ้ตรงนั้นตำบลนั้นก็จะได้หน่อย ตำบลไหนที่ท้องถิ่นจังหวัดไม่เคยรู้จักเลยก็จะไม่ได้รับการพิจารณา เนี่ยครับปัญหาก็เกิดขึ้นก็คือ เราจัดสรรงบประมาณไม่เพียงพอต่อภารกิจ ผมอยากกราบเรียนท่านประธานงี้ว่า ในงบประมาณประมาณ 34,000 ล้าน โทษครับงบประมาณที่เราจัดสรรให้กับท้องถิ่นซึ่งแบ่งเป็นงบอุดหนุนทั่วไปและงบอุดหนุนเฉพาะกิจเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยนะครับตามงบประมาณปี 64 ภาพรวมเนี่ยนะครับ อุดหนุนทั่วไปเนี่ยเราจะส่งให้กับท้องถิ่นเป็นเงิน 255,820 ล้าน ในงบอุดหนุนเฉพาะกิจเราส่งไป 44,512 ล้าน ในการอุดหนุนทั่วไปเนี่ย มีหลายเรื่องหลายราวเหลือเกินครับท่านประธานที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับนโยบายของท้องถิ่นเลย ยกตัวอย่างเช่นการดำเนินงานของอสม.ในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเรื่องของเบี้ยยังชีพคนพิการและเบี้ยยังชีพผู้ป่วยโรคเอดส์อย่างนี้เป็นต้น ทั้ง4รายการเนี่ย มันเกิดขึ้นจากแนวนโยบายของรัฐ ในสัดส่วนของรัฐบาลกลาง อย่าลืมว่าในพระราชบัญญัติการกระจายอำนาจปี 2542 มันแบ่งไว้มันเขียนไว้ชัดเจนว่า เรารัฐพึงจะต้องแบ่งจากรายได้สุทธิของรัฐบาลไม่ต่ำกว่า 25% ของรายได้สุทธิรัฐบาลไปให้กับท้องถิ่นและไม่ให้เกิน 33% เนี่ยนะให้กับท้องถิ่นเนี่ย25 ถึง 33 ปัจจุบันเนี่ยสำนักงบประมาณบอกว่า จัดสรรงบประมาณไว้ให้ท้องถิ่นแล้วเป็นเงิน 29.72% แต่ท่านประธานทราบไหมครับว่าเนี่ย เขาเล่นเอา ในสัดส่วนของ ท้องถิ่นเนี่ยเล่นไปเอางานที่เป็นเรื่องของรัฐบาลกลางเอาไปอยู่ในสัดส่วนของรัฐบาลท้องถิ่นก็เลยทำให้ดูเปอร์เซ็นต์ของรัฐบาลท้องถิ่นสูงขึ้นเฉพาะ4รายการเนี่ยที่ผมกราบเรียนท่านประธานแล้วว่า เราก็ได้คุยกับทางคณะกรรมการกระจายอำนาจซึ่งมีท่านรองวิษณุเป็นประธานแล้วนะครับท่านก็เห็นเหมือนกันว่าเอ๊ะ4เรื่องนี้ไม่สมควรที่จะเป็นในสัดส่วนของรัฐบาลท้องถิ่นแต่อย่างใดมันเป็นสัดส่วนของรัฐบาลกลางเพราะเป็นนโยบายของรัฐบาลกลางที่จัดให้มีอสม.ที่จะต้องจัด ในเรื่องของเบี้ย เรียกว่าเงินค่าตอบแทนให้กับอสม.เนี่ยมันเป็นเรื่องของ รัฐบาลท้องถิ่นหรือจะเป็นเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนพิการผู้ป่วยโรคเอดส์พวกนี้ มันเป็นนโยบายแนวนโยบายของรัฐบาลกลางต่างหากที่จะต้องจัดสรรงบประมาณในส่วนนี้ เป็นในสัดส่วนของรัฐบาลกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปอยู่ใน 25% หรือ 29% หรือไม่เกิน 33% เนี่ย เอาไปอยู่ในสัดส่วนของรัฐบาลท้องถิ่นอันนี้ไม่ถูกต้องรวมแล้วเนี่ยเฉพาะตัวนี้ก็เป็นแสนล้านนะครับท่านประธานถ้ากลับมาอยู่ในสัดส่วนของรัฐบาลกลางรัฐบาลท้องถิ่นจะมีซีลิ่งหรือมีเพดานที่จะได้รับงบประมาณอุดหนุนเนี่ยเพิ่มอีกไม่ใช่น้อย ท่านประธานลองดูนะครับว่าในเรื่องของแหล่งน้ำผมขออนุญาตย้อนกลับมาที่แหล่งน้ำ จากการที่ เรามีแผนกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองท้องถิ่นปี 2543 เนี่ยนะครับฉบับที่ 1 แผนปฏิบัติการกำหนดขั้นตอน กระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี 45 นะครับ 43 45 แล้วก็ปี 51 ได้บ่งบอกถึง 57 ภารกิจนะครับที่จะต้องถ่ายโอนไปให้กับท้องถิ่นกรมชลประทานนี่ 13 ภารกิจท่านประธานครับประกอบไปด้วยการดูแลปรับปรุงโครงการชลประทานขนาดเล็กการบำรุงรักษาทางน้ำการดูแลบำรุงรักษาโครงการชลประทานระบบท่อโครงการระบบ ขุดลอกหนองน้ำและคลองธรรมชาติงานจัดสรรน้ำในแปลงนาหรือคันคูนะครับโครงการถ่ายโอนสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า งานบำรุงรักษาคลองส่งน้ำงานเก็บเงินค่ากระแสไฟฟ้าเอาละนะครับเอาเป็นว่าหลักๆก็คืองานแหล่งน้ำทั้งหมดนะครับการดูแลรักษาบำรุงโครงการชลประทานระบบท่อหรือว่าจะเป็นโครงการระบบเปิดระบบท่อนะครับชปเล็กทั้งหมดนะครับ ในปี 45 เนี่ยเขาถ่ายโอนให้หมดเลยนะครับชปเล็กทั้งหมดจะเป็นอาคารบังคับน้ำต่างๆจะเป็นสถานีสูบน้ำด้วยพลังไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ย ส่งให้กับอบต.หมดเลยครับเราต้องพูดกันว่าอบต.แล้วกันนะครับผมจะไม่พูดเรื่องของอบจ.เอาอบต.เป็นหลัก ท่านประธานลองนึกดูภารกิจเหล่านี้สิครับ อบต.ไหนครับจะไปดูสถานีสูบน้ำพลังไฟฟ้าได้ อบต.ไหนครับที่จะไปดูแลในเรื่องของโครงการขุดลอกแหล่งน้ำและคลองธรรมชาติซึ่งมีปริมาณ2ล้านลูกบาศก์เมตรลงมา2ล้านลูกบาศก์เมตรดังที่ท่านนายแพทย์จตุรงค์เพ็งนรพัฒน์อภิปรายสักครู่นี้ต้องใช้งบประมาณ80ล้านบาทท่านประธานครับฟังแล้วขำครับ อบต.ไหนในประเทศไทยที่จะเอาเงิน80ล้านบาทมาขุดลอกคูคลองครับหรือจะสร้างแหล่งน้ำขึ้นมาเนี่ยมันฟังดูแล้วตลกครับไม่รู้คิดได้ยังไงนะครับแต่ก็ได้ปรึกษากับทางคณะกรรมการกระจายอำนาจแล้วมันกันว่ามันมากเกินไป มันน่าจะลดลงเช่น อบจ.ลูกการมหาส่วนจังหวัดเนี่ยก็ควรจะไม่เกิน1ล้านลูกบาศก์เมตรยังพอไหวยัง40ล้านนี่ยังพอไหว แต่อบต.นี่เหลือสักแสนลูกบาศก์เมตรพอไหม แสนลูกบาศก์เมตรถ้าคูณด้วย40 บาทมันก็ประมาณ4 ล้านบาทบางอบต.ก็ไหว ท่านประธานครับเราอย่าไปนึกว่าอบต.ในประเทศไทยเนี่ย มันมีศักยภาพที่เท่าเทียมกัน ท่านประธานรู้จักอบต.ราชาเทวะไหมครับที่อยู่ติดกับสนามบินสุวรรณภูมิได้รายรับรายได้จากสนามบินสุวรรณภูมิปีหนึ่งมีงบประมาณ จัดซื้อจัดจ้าง 2,000 ล้านบาทครับท่านประธานเอาจนกระทั่งอบต.ราชาเทวะเขาไม่รู้จะไปทำอะไรประธาน เขาไปปั้นควายอยู่ข้างถนนเดินเล่นครับ เป็น รูปปั้นควายยาวเป็นกิโลกิโลเลยครับ ปั้นเป็นรูปควายรูปเกวียนรูปอะไรต่างๆ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับเรื่องจริง งบไม่รู้จะไปทำอะไรจนต้องเอาไปปั้นควายครับแต่ในขณะที่หลายอบต.ครับ อย่างอบต.อย่างเทศบาลง่ายๆเทศบาลบางมะฝ่อซึ่งได้รับการถ่ายโอนประตูน้ำซึ่งเป็นชป.เล็ก อาคารชลประทานขนาดเล็กเนี่ย รับถ่ายโอนไป ตั้งแต่สร้างมาจนถึงบัดนี้ยังไม่เคยใช้เลยครับเพราะใช้ไม่ได้ ซ่อมก็ซ่อมไม่เป็นไปบอกชลประทานชลประทานเขาบอกว่าไม่ได้ตั้งงบไปให้เพราะถ่ายโอนไปแล้วจะทำยังไงครับท่านประธาน ปัญหาเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องแหล่งน้ำเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของงบประมาณแล้ว ยังต้องกราบเรียนท่านว่ามันเป็นเรื่องของเทคนิคด้วย เรื่องของความรู้ความสามารถและเทคนิคเนี่ย ทางอบต.ไม่รู้หรอกครับที่จะทำยังไงไม่ว่าจะเป็นประตูน้ำที่ผมพูดถึงคือประตูน้ำปากคลองบางประมุงที่ตำบลบางมะฝ่อแล้วก็ได้ถ่ายโอนให้กับเทศบาลบางมะฝ่อแล้วหรือจะเป็นเรื่องของแหล่งน้ำต่างๆซึ่ง รัฐบาลระบุไว้ณขณะนี้ยังไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับก็อยู่ที่2 ล้านลูกบาศก์เมตรต้องใช้งบประมาณประมาณ80 ล้านบาทซึ่งก็เรื่องเป็นเรื่องที่ น่าจะต้องแก้ไข หรือจะเป็นในเรื่องของท่านดูนะครับเรื่องของการถ่ายโอนไม่ใช่เฉพาะเรื่องที่ผมพูดถึงของกรมชลนะครับเรามาดูภารกิจถ่ายโอนของกรมทรัพยากรน้ำบ้าง อบต.ทั่วประเทศต้องรับการถ่ายโอน ระบบน้ำสะอาดหมู่บ้านมาตรฐานกและมาตรฐานข การก่อสร้างประปาหมู่บ้านน้ำผิวดิน การประปาแบบบาดาลขนาดกลางประปาบาดาลขนาดใหญ่ประปาหมู่บ้านผิวดินประปาแบบผิวดินขนาดใหญ่ การประปานะครับเรื่องของสารพัดประปานะครับแล้วก็ยังเป็นในเรื่องของ การก่อสร้างและบำรุงรักษาแหล่งน้ำที่มีปริมาตรกักเก็บ น้อยกว่า2 ล้านลูกบาศก์เมตรคือมากสุดไม่เกิน2 ล้านลูกบาศก์เมตรและการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลและยังมี การถ่ายโอนในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลถ่ายโอน11ภารกิจหลักๆก็คือในเรื่องของการซ่อมบำรุง บ่อน้ำบาดาลทั้งหลายทั้งประเทศไทย ผมถามว่ามันมีอบต.ไหนมั้งครับในประเทศไทยเนี่ย ที่มีเครื่องขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลหรือว่าเครื่องเป่าบ่อน้ำบาดาลนครสวรรค์มีแห่งเดียวครับ คือที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือในการเจาะบ่อน้ำบาดาลในการเป่านะครับบ่อน้ำบาดาลที่มันตันแล้วเนี่ยมีแห่งเดียวครับคือที่อบจ.นครสวรรค์แต่ผมถามว่าอบต.ที่รับโอน สิ่งเหล่านี้ไปเนี่ยทำยังไงครับเมื่อ บ่อบาดาลมันตันบ่อบาดาลใช้ไม่ได้บ่อบาดาลไม่สามารถที่จะดูดน้ำขึ้นมาได้หรือแม้กระทั่ง submerse เสีย อบต.ก็ซ่อมไม่ได้ทำไม่เป็นครับ หรือในเรื่องของ ที่ผมพูดมาสักครู่นี้การถ่ายโอนของกรมชลประทานมีเรื่องของสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าท่านประธานครับอบต.ซ่อมไม่ได้ครับสถานีสูบน้ำไฟฟ้าไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยผมพอจะมองเห็นว่าการก็ฝากให้กับกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้นได้ช่วยพิจารณา หนึ่งก็คือจัดสรรงบประมาณให้เพียงพอต่อการดูแลสองทำยังไงที่จะ ให้องค์การบริหารส่วนตำบลเขา มีศักยภาพในการดูแลบำรุงรักษาสิ่งต่างๆที่ท่าน ได้ถ่ายโอนไปให้เขาเนี่ยนะครับแล้วก็สามในเรื่องของ แหล่งน้ำที่จะต้องขุดลอกหรือก่อสร้างใหม่เนี่ย ลดลงได้ไหม2 ล้านลูกบาศก์เมตรดูแล้วมันเยอะเกินครับมันทำไม่ไหวแล้วครับไม่มีองค์การบริหารส่วนตำบลไหนอย่างที่บอกแล้วว่าคงจะไม่มีองค์การบริหารส่วนตำบลไหนที่จะร่ำรวยเหมือนองค์การบริหารส่วนตำบลในเขตจังหวัดสมุทรปราการปทุมธานีชลบุรี นะครับหรือระยองเราเนี้ย4 จังหวัดที่ผมกราบเรียนมานี้ส่วนใหญ่แล้วเขามีงบประมาณเยอะ แต่ต้องมองอีก73จังหวัดด้วยถ้า4จังหวัดนี้เยอะอีก73จังหวัดเนี่ย ไม่พอครับที่ผมไปดูในเรื่องของถนนมาเนี่ยท่านประธานครับ ปวดหัวกันหมดเลยณวันนี้พอเราเริ่มแสดงให้เห็นว่าในเรื่องของถนนต่อไปที่เราเสนอแล้วนะครับเสนอให้คณะกรรมการถ่ายโอนได้รับทราบแล้วเนี่ยซึ่งท่านรองวิษณุก็เห็นชอบนะครับว่าการจัดสรรงบประมาณจะต้องเป็นไปตามกิโลเมตรครับหรือตาม ภารกิจถนนที่เขามีอยู่ถ้าเขามี10 กิโลเมตรเขาก็ควรจะได้เงิน10 กิโลเมตรคูณไปจะเอาเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างเช่นคณะกรรมาธิการ ถ่ายโอนถนนเนี่ยเราได้พิจารณามองเห็นว่าเราไปอิงเอาตามมาตรฐานของกรมชลประทานเข้ามาครับคือถนน คอนกรีตเนี่ย กับถนนลาดยางเนี่ย ในเงินค่าบำรุงรักษาเนี่ยต้องให้เขาปีละต่อกิโลนะครับ 106,110 บาทเป็นต้นหรือถนนลูกรังเนี่ย กิโลเมตรละ 83,850 บาท ก็เอาตัวเลขพวกนี้ครับคูณกับภารกิจที่เขามีอยู่เช่นถ้าท่านมี ถนนลาดยางกับถนนคอนกรีตรวมกัน100 กิโลเมตรก็คูณไปที่106,000 บาทมันก็จะได้ประมาณ20 ล้านบาทถ้าถนนลูกรังมี100 กิโลเมตรก็ได้ไปอีก8,000 ไป8,300,000 รวมเป็น28,300,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นครับถ้าเรามีงบประมาณเพียงพอให้กับเขา ผมเชื่อว่า ด้วยศักยภาพอาจจะยังไม่ได้แต่สามารถที่จะ ไปทำการว่าจ้าง outsource นะครับหรือการว่าจ้างผู้รับเหมาให้มาดำเนินการแก้ไขปัญหาได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องกราบเรียนท่านประธานว่า ตัวงบประมาณที่ผมได้กราบเรียนท่านไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็คือ งบประมาณแบ่งเป็นสองส่วนที่รัฐอุดหนุนให้กับท้องถิ่น หนึ่งก็คืออุดหนุนทั่วไป ซึ่งอย่างที่เรียนแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานก่อสร้างทั้งหลายเลยหรืองานแหล่งน้ำทั้งหลายเลยนะครับเป็นส่วนของ บุคลากรบ้างนะครับค่าบุคลากรค่านมโรงเรียนค่าอะไรพวกนี้ครับเป็นเรื่องของทางสังคมเรื่องของกีฬาแต่ในส่วนอุดหนุนเฉพาะกิจซึ่งมีอยู่ 44,000 ล้านบาท เรื่องถนนปาเข้าไป 34,000 กว่าล้านบาทแล้วครับ อีกหมื่นล้านแบ่งไปเรื่องของ น้ำบ้างเรื่องของอื่นๆบ้างนะครับก็มีเรื่องแหล่งน้ำเรื่องประปาเรื่องซ่อมสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าน้อยเหลือเกินครับมาดูเอาเฉพาะเรื่องสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าปีนึงเนี่ย77 จังหวัดนะแบ่งไปสิมีเงินอยู่612 ล้านบาทเอาไปทำอะไรครับ77 ล้านบาท77 จังหวัดนะครับตกจังหวัดหนึ่งก็ ไม่ถึง10 ล้านครับจังหวัดหนึ่งประมาณ8 ล้านบาท สถานีสูบน้ำพลังไฟฟ้านครสวรรค์เนี่ยท่านลองนับดูมีเป็นร้อยแห่งนะครับ แล้วมีเงินอยู่7 ล้านบาทท่านประธานนะจะเอาไปทำอะไรครับ มันไม่รู้จะแก้ไขปัญหาไงเพราะนั้นเนี่ยอยากจะสรุปว่าในส่วนของงบประมาณที่จัดสรรให้กับท้องถิ่นแล้วเนี่ยมันไม่เพียงพอฝากกรรมาธิการไปด้วยว่าในเรื่องของการจัดสรรเนี่ยทำยังไงจะให้ท้องถิ่นมีเงินที่จะจัดได้รับการจัดสรรให้เพียงพอต่อภารกิจอย่างถนนเนี่ยเราเอากิโลเมตรเป็นที่ตั้ง เราเอากิโลเมตรคูณกับ ราคามาตรฐานของกรมชลประทานหรือของหน่วยงานราชการเนี่ย แต่เอาหน่วยงานราชการที่มีมาตรฐานต่ำหน่อยก็คือชลประทาน ถนนของชลประทานเขาก็มีเพราะนั้นเนี่ยเราก็เอาเงินตัวนี้ไปคูณกับภารกิจ หนึ่งภารกิจควรจะได้เงินเท่าไหร่นะครับกิโลเมตรอย่างถนนมันคิดง่ายเอาถนนลาดยางมาแล้วก็คูณด้วยเงิน 100,000 บาทนะครับ 100,000 เศษๆเนี่ยนะครับถนนคอนกรีตเท่าไหร่มีดูแลอยู่เท่าไหร่ก็คูณด้วย 100,000 เศษๆเนี่ย แล้วก็ลูกรังเท่าไหร่ก็คูณด้วย83,000 บาทนะครับก็อย่างนี้เป็นต้น แต่แหล่งน้ำเนี่ยนอกเหนือจากในเรื่องของงบประมาณที่จะต้องจัดให้ในแต่ละแหล่งน้ำให้เพียงพอแล้วซึ่งเรารู้ครับ อบต.กไก่อบต.ขอไข่มีแหล่งน้ำอะไรบ้างจัดสรรให้เขาให้เพียงพอเนี่ย นอกเหนือจากจัดสรรแล้วทำยังไงในเรื่องของปัญหาเทคนิคปัญหาเรื่องวิชาการ กรมชลประทานจะต้องคอยช่วยเหลือดูแลและมีนายช่างที่คอยให้ข้อเสนอแนะในการตั้งงบประมาณนะครับให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็ขอฝากทางกรรมาธิการนะครับและหวังว่า กรรมาธิการที่ตั้งขึ้นคงจะได้แก้ไขปัญหาในเรื่องของการถ่ายโอนแหล่งน้ำต่างๆทั่วประเทศนะครับให้ลุล่วงไปเพื่อความเจริญผาสุกของพี่น้องในท้องถิ่นครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ